สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นจะพาทุกคนมาตัดผักกาดขาวนะคะ ทุกคนนี่นะคะนุ่นจะตัดผักกาดขาวนะคะ ไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหิมะจะมาก่อนนะคะ ทุกคนบางบางวันอะตอนเช้านะคะ แม่คะนิ้งก็มีนะคะ ทุกคนแต่ว่าผักอะไม่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนแต่ที่นุ่นจะตัดไปเก็บไว้ก็คือว่า เวลาที่หิมะตกนะคะ แล้วมันจะลำบากในการที่จะมาตัดจากสวนนะคะ ทุกคนแล้วแล้วผักก็จะแก่ นะคะ ถ้าถ้าเราไม่ตัดไปนะคะ ทุกคน นุ่นก็เลยจะตัดไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินนะคะ ในยามหิมะตกนะคะ หน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน ผักกาดขาวของนุ่นนะคะนุ่นจะวางไว้ทางด้านนี้ก่อนนะคะ ทุกคน การตัดผักกาดขาวนะคะ ทุกคน นี่นะคะแล้วก็เอาใบมันออกมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตัดได้เลย นี่นะคะ ทุกคน แล้วก็เอาวางไว้ก่อน นี่นะ ทุกคนหัวใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนนุ่นก็ตัดผักกาดขาวนะคะได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ก็เดี๋ยวจะต้องตัดอีกนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ที่นุ่นตัดนะคะ ทุกคนผักกาดขาวนะคะ แต่ว่าทางด้านโน้นอ่ะยังเหลืออีกนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับมาตัดใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะขนขึ้นรถนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขนขึ้นรถกันเลยนะคะโอ้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทุกคน ต้องค่อยๆทยอยขนนะคะ ทุกคน เพราะว่ารถนุ่นคันเล็กนะคะ นี่นะคะ ทุกคนรถขนผักของนุ่นนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะเอาใส่ให้เต็ม ท้ายรถนี่เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน ผักนะคะผักกาดนี่นะคะ ทุกคนผักกาดขาวของนุ่นนะคะ เต็มรถเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะรถคันนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะขนไปรอบแรกครั้งแรกก่อนนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับมาตัดแล้วก็ขนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกสองรอบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปเก็บที่บ้านกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือหัวใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนผักกาดขาวของนุ่นนะคะ นี่นะคะ จะให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะผักกาดขาวของนุ่นนะคะ ทุกคน มีที่ข้างล่างตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ทางด้านนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้คือ เศษๆมันจะไม่สวยนิดนึงนะคะนุ่นก็จะ เดี๋ยวไว้ทำกับข้าวนะคะ อันนี้ที่กองกองอยู่ที่ทุกคนเห็นนี่ก็เก็บไว้กินถึงปีหน้านะคะ ทุกคนนี่นะคะ เอาไว้กินถึงปีหน้าเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ